การเรียนรู้ธรรมของพระพุทธองค์ หรือองค์พระสักยมุนีข้อธรรมที่ท่านสอนหากรู้ด้วยสายตาคือการอ่าน ก็คือ memory แหละครับ เมื่ออ่านเรื่องเพื่อพิจารณาให้กระจ่าง ในข้อธรรมก็เพียงแค่ตัวหนังสือที่บันทึกไว้ใน memory ครับ จุดสำคัญคือและเข้าใจสภาวะนั้นที่ท่านสอนหรือไม่ การทำข้อธรรมของท่านมาน้อมจิตพิจารณากรรมฐาน จนกระจ่างแจ้ง จึงเป็นปัญญานั้นการรู้ด้วยปัญญาด้วยจิตตนเอง เอาละเราจะพิจารณาแบบไหนล่ะ เริ่มจากวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้จิตมีกำลัง เมื่อจิตเข้าสู่สภาวะมีกำลัง ให้หยิบข้อธรรมนี้ทั้งสอง แล้วมาเข้าวิปัสสนากรรมฐานเพื่อต่อยอดทางปัญญาพูดง่ายคือการซูมเข้าไปในข้อธรรมเพื่อเห็นความกระจ่างแจ้ง ก็คือความซูมให้รู้ให้ลึกซึ้งนั่นแหละครับ ธรรมที่ปรากฏเป็นการวิปัสสนากรรมฐาน การวิปัสสนากรรมฐานประสบการณ์เราแบ่งได้ดังนี้ ข้อที่หนึ่งธรรมะที่ได้จากผู้มาบอกเล่าประสบการณ์ก็คือเป็นคนบอกให้วิปัสสนากรรมฐานอย่างนู้นอย่างนี้ครับ หรือว่าเป็นการสอนวิปัสสนากรรมฐานได้ครับ ข้อที่สองธรรมปรมัตถธรรมจะเกิดจากการสอนองค์แทนผู้ถือธรรมในจิต สอนแบบเจาะจงในสภาวะบุคคลนั้นจิตดวงนั้น หรือเรียกง่ายๆว่าสอนในสมาธิแหละ
Learning the Dharma of the Buddha or the Buddha Shakyamuni, the teachings he imparted, if understood through sight by reading, that's just memory. Once read, then consider them to clearly understand the teaching. That's merely words recorded in memory. The crucial point is whether we comprehend the state as he taught it, bring his teaching to mind and heartfeltly contemplate them through meditation until clear understanding arises. That's wisdom. Knowing through wisdom with one's own mind. Now, how do we contemplate? Starting with Vipassana meditation to empower the mind. Once the mind enters a state of strength, Take the teachings he preached and enter Vipassana meditation to further develop wisdom. Simply put, it's the zooming into the Dharma teaching to become enlightened. It's the zooming in deeply and profoundly.